ทำไมนะทำไมเป็นฉันนี่มัน Masaka no Confession คำที่เธอบอกว่าชอบฉันทำให้ปวดฟันสับสนไปหมดเลย เธอก้าวเดินไปกับฉัน Stranger
หนูอะไปฟังเพลงหนึ่งมาตอนนี้แล้วหนูชอบมากหนูชอบมากหนูต้องการให้มันเข้าประเทศไทยวันนี้เลยอยากให้มันเข้า บี เอ็น เค วันนี้แบบวันนี้เลยเดี๋ยวหนูเปิดให้ฟังน้องนะหนูชอบเพลงนี้มากโปรดเข้าประเทศไทยวันนี้เลยเข้าเลยเข้าเลยเอาเข้าเลยอยากเป็น center เพลงอะไรเพลงนี้ทุกคนหนูชอบเพลงนี้มากใครชอบเพลงนี้เหมือนกันเข้าเดี๋ยวนี้เข้าวันนี้เข้าตอนนี้เลยเข้าเดี๋ยวนี้ มันดีมากเลยทุกคนแล้วคือท่อนเนี้ยมันแบบมันออร่าหนึ่งล้านมากนี่หนูชอบท่อนนี้จนถึงท่อนจบมาก หนูชอบมากเปิดให้ป๊อปฟังบ่อยๆใช่ไหมถ้าสมมติอืมรอบไหนหนูเจอพี่ป๊อปเมื่อไหร่หนูก็จะแบบกะรุณาเข้าประเทศไทยวันนี้ตอนนี้วินาทีนี้เลยแล้วก็เพลงนี้หนูก็ชอบครับ นี่ที่หนูเคยบอกว่าหนูตอนหนูเป็นแคนดิเดตหนูชอบมากเพลงนี้หนูก็ชอบมากแบบความหมายมันดีมากฮ่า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  ชอบอันนี้ด้วย เข้าประเทศไทยเพลงนี้หนูให้เวลาก่อนหนูตื่นแล้วพรุ่งนี้เข้าไทยแล้วก็ซาซาเมยุกิอืมแต่ว่าเพลงนี้ไม่มีสตรีมมิ่งอะเพลงนี้เคยมาตอน Circle Jam แล้วแต่ว่าหนูมาไม่ทัน Circle Jam ชอบมาก I love วอนยองใช่ไหมเพลงนี้มีแปลไทยรอแล้วทุกคนตอนนี้รู้สึกว่า skill ไอดอลหนูมันแบบมันเพิ่มแล้วอะมันเพิ่มจริงๆแบบตอนไปถ่ายรูปถ่ายงานอะไรเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มมีท่าแบบ แบบที่แบบเหมือนไอดอลหนูแล้วอะเพลงนี้ความหมายดีชอบชอบเพลงลาบาดองไหมชอบแต่เพลงนั้นเก็บไว้ให้พี่นะนะ <laughs> ทุกคนจริงๆอ่ะหนูแอบชอบเพลงนี้นะเพลง Zipper แต่ว่ามันอาจจะ so sexy กันไปหน่อยคิดว่าเข้าไทยอาจจะยากแต่หนูแอบชอบเพลง Zipper ทุกคนคนนี้พี่คนนี้สวยมากๆหนูเจอหนูยังไม่เคยไปหาชื่อเขาจริงๆแต่ว่าคือเขาสวยมากหนูเจอในหลายเพลงมากแล้วคือหนูว่าเหมือนเคยจำชื่อได้แต่ว่าหนูลืมแต่หนูพี่คนนี้สวยมากอะคนนี้สวยมาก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 ทุกคนทำไมคนญี่ปุ่นสวยจังคนญี่ปุ่นสวยแบบธรรมชาติมากๆอะหนูชอบเพลง Hetaretachiyo ของ ซี เจ มากหนูฟังบ่อยมากหนูรู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบตอนที่อ่านหนังสือแล้วหนูท้อหนูอ่านแล้วหนูฟังแล้วหนูรู้สึกว่าแบบมันมีกำลังใจขึ้นเยอะมากหนูชอบเพลงนี้มากฝากอันนี้ไปถึงชีเน่ว่าเราชอบเพลงเธอมาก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 ห้าเดือนที่เข้ามาในนี้สนุกไหมทุกคนห้าเดือนนี้มันเป็นห้าเดือนที่หนูได้เรียนรู้ตัวเองแบบเยอะมากๆแบบเหมือนหนูได้มีความคิดใหม่ๆไม่รู้ว่าโตขึ้นไหมแต่ว่าได้มีความคิดใหม่ๆได้ได้รู้สึกได้แบบ experience อะไรใหม่ๆแบบเยอะมากๆในห้าเดือนซึ่งมันเป็นห้าเดือนที่หนูได้ประสบการณ์เยอะมากๆแล้วหนูก็มีความสุขที่แบบเราได้เจอกัน เรามีความสุขได้เจอกันแล้วหนูก็มีความสุขที่หนูแบบได้ขึ้นเวทีแบบที่หนูชอบแล้ว ถ้ามองย้อนกลับไปได้อะบอกอะไรตัวเองในห้าเดือนที่แล้ว อยากจะบอกว่าทุกอย่างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่แบบคิดขนาดนั้น แต่ว่าก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้แบบลองรู้สึกอะไรที่ไม่คิดว่าแบบวันหนึ่งจะได้รู้สึกได้คิดในแบบใหม่ๆที่ตอนแรกเราคิดว่าเราอยากให้แบบมันเป็นอย่างนี้ พอมันไม่เป็นตอนแรกดาวมาก แต่ว่าพอผ่านมาหนูก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรก็ถ้าวันนั้นมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น หนูก็คงไม่ได้มาเป็นหนูในวันนี้อ่า รุ่นห้า ซี เจ มีคนมาถามฉันว่ายังไม่มีคนมาถามว่าแต่ว่ามีคนมาถามในนี้ในในที่หนูถามไปตั้งโพลไปเมื่อวานใช่ไหมก็จริงๆสำหรับหนูหนูคิดว่าก็เป็นตัวเองนั่นแหละทุกคนเป็นตัวเองเป็นคนยังไงก็แสดงออกไปอย่างนั้นเพราะว่าอย่างอย่างหนูอะหนูก็อาจจะแบบไม่ใช่แบบ feel แบลๆมากหนูก็ยังติดเข้ามาได้เพราะฉะนั้นใครที่อยากสมัครก็เป็นตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็หาความสามารถพิเศษไปที่แบบเป็นความสามารถพิเศษที่เกี่ยวกับการแบบแสดงอะไรอย่างนี้เขาคือแคลคูลัสไหมไม่ทุกคนแคลคูลัสไม่ใช่ความสามารถพิเศษของหนูคือความสามารถพิเศษของหนูที่หนูทำไปก็แรปเพลงนั้นเลยล่ะแรปแรปเพลงที่หนู candidate เลยมาสมัครก่อนเลยทุกคนมาสมัครก่อนเลยอย่าเพิ่งคิดว่าแบบตัวเองเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นลองมาสมัครก่อนถ้าอยากทำก็มาทำเลยนะทำเลยอาจจะเพราะว่าแบบทุกๆคนแบบมีเสน่ห์แล้วก็มีความสามารถในแบบของตัวเองแล้วก็แค่ว่าณวันนั้นกรรมการจะชอบหรือเปล่าแค่นั้นเองไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้อะทุกคนมีดีในแบบของคุณนะคะเพราะว่าหนูก็เคยออดิชั่นที่อื่นมาใช่ไหมแล้วหนูก็ไม่ได้แบบไม่ได้พูดอะไรด้วยซ้ำแต่ว่าพอมาที่เนี่ยหนูกลับได้ก็แค่เราเหมาะกับที่ไหนมากกว่าลองทำไปเรื่อยๆนะคะมั่นใจตัวเองอยากเห็นเต้นอุสะเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงไหมตอนแรกอะเพลงอุสะใช่ไหมคือหนูอะ เคยฟังแต่ว่าตอนแรกแบบมันไม่ได้ติดหูขนาดนั้นแต่ว่าพี่น้ำมนต์อะมาบอกว่าถ้าแบบเพลงนี้มาอยากให้หนูเป็น center เงี้ยหนูไปฟังอีกแล้วเหมือนแบบก็ฟังฟังจนแบบหนูชอบจะว่าไปพี่น้ำมนต์พูดถูกนะเธอเหมาะกับอุสะมากใช่ไหมทุกคนหนูรู้สึกว่าฟังไปฟังมาหนูเริ่มอินเพลง บี เอ็น เค ที่ชอบที่สุดขอเลือกก่อนจริงๆตอนนี้คือเพลงที่แบบผุดขึ้นมาในหัวหนูเพลงแรกเลยคือดาวดวงแรกเพราะว่าแบบเนื้อหามันดีมากโอเคให้ดาวดวงแรกหนูชอบดาวดวงแรกที่สุดนะตอนนี้ชอบดาวดาวดวงแรกมากๆแล้วแปลออกมาได้ดีมากๆดนตรีอะไรดีหมดเลย DoushitemoDoushitemo ก็ชอบ DoushiteMo ชอบครับแล้วเขาเจ้าขึ้น stage trainee นะอ๋อทุกคนแล้วก็หนูอยากจะมาพูดเรื่อง stage trainee ที่หนูไม่ได้ขึ้นเพราะว่ามันใกล้ final มากจริงๆแล้วก็หนูกลัวว่าถ้าหนูลง trainee stage ไปด้วยอ่ะหนูจะทำทั้ง trainee stage แล้วก็ตัวสอบออกมาแบบได้ไม่ดีแล้วก็กลัวแบบตัวเองจะเครียดมากๆเหมือนช่วงแบบช่วง midterm อีกเพราะว่าช่วง midterm อ่ะมันมีงานน่าจะนิปปอนแล้วก็ Chapter Next ที่มันใกล้ๆมากๆแล้วตอนนั้นคือหนูแบบเครียดมากตอนนั้นคือหนูแบบหนูเครียดมากๆเลยคือครั้งนี้หนูขอลองแบบใช้เวลากับการสอบกันนะคะขอบคุณพี่บัปเปอร์ที่เข้าใจนะคะถ้าหนูได้ขึ้นหนูก็อยากทำออกมาให้ดีหนูไม่อยากทำให้แบบเอ้าหนูจำไม่ได้จนถ้าเต้นไม่ได้หรือว่าแบบหนูไม่ได้ทำอย่างมันเต็มที่พอมาผ่านช่วงสอบไปเมื่อไหร่หนูจะลุยงานวงแบบถ้าได้โอกาสหนูจะลุยงานวงแบบไม่เกี่ยงไม่อะไรเลยหนูจะแบบฝึกซ้อมแต่ว่าตอนนี้หนูขอเก็บสิ่งที่มันใกล้เข้ามาใกล้มากกว่าก่อนนะครับใช่แต่ว่าหนูก็ดูท่ามาคร่าวๆแล้วแบบดูคลิปในกลุ่มอะไรอย่างงี้ว่าแบบเพลงไหนใดๆเหตุผลที่อยากทำเพลง original ที่ที่สุด เราอยากให้เพลงออกมาแนวไหน อ่ะเอ้ย หนูอยากแบบคือเหตุผลที่หนูชอบอยากให้เขาทำ original ใช่ไหม แล้วก็อยากติดเซม หรือจะได้เป็นเพลงนั้น เพราะว่าหนูอะรู้สึกว่าเพลง original ของ บี เอ็น เค อะมันมีเอกลักษณ์มากๆ มันจะมีความแบบไทยๆผสมเข้ามานิดนึงอะไรอย่างงี้ แล้วแบบมันเป็นแนวที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็น เค ใช่มากๆ เวลาเขาทำ original song แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันถ้าเขาจะทำอีก หนูก็อยากมีเป็นส่วนหนึ่งในนั้น ส่วนอยากให้เพลงออกมาเป็นแนวไหนก็หนูไม่ไม่ได้แบบอะไรขนาดแบบไม่ได้มีคิดไว้ขนาดนั้น แต่ว่าแค่รู้สึกว่าถ้าเขาทำออกมาหนูก็อยากจะทำในนั้นครับ <laughs> อยากจะเป็นชอบ Believer ไหม ชอบ ชอบมาก ใช่เป็นอีกหนึ่ง original song ที่หนูรู้สึกว่าเนื้อหาดีมากๆ แล้วหนูชอบเพลง original อะไรที่สุดของ โฟร์ตี้เอท จริงๆ หนูชอบเพลงใน theater นะ หนูชอบเพลงใน theater คือที่หนูเคยฟังอ่ะ หนูชอบหลายเพลงมาก หนูชอบไม่อยากนอน หนูชอบบัวลอยไข่หวาน หนูชอบ Bloom สามเพลงนี้ original ที่หนูชอบมากๆ แล้วก็เพลงที่เขาปล่อยออกมา จริงๆ ถ้าเป็น original อ่ะ หนูชอบหมดเลยนะ ชอบแบบชอบมากๆ มะลิชอบมาก มะลิชอบดีอะ ถ้าทุกเพลงเลยทุกคน พอมันเป็น original song แล้วหนูรู้สึกหนูชอบมันมากกว่าปกติ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.